ณที่มีกำไรมาก หรือว่าการศึกษา วิชาความรู้ ผมเองซะอีกไม่มีโอกาสเท่าพวกท่านเพราะในสมัยที่ปฏิบัติมา นี่ความรู้ทุกอย่างเรามีครบแต่ขออย่างเดียวว่าให้ท่านปฏิบัติกันให้ครบเท่านั้น แต่ว่าท่านปฏิบัติไม่ครบก็เป็นเกินวิสัยที่ผมจะช่วยท่านให้ดีขึ้นไปได้ โดยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสว่าอาคาตาโรตถาคตา ตถาคตนั้นเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้น ไม่ใช่เป็นผู้ยกให้ใครเป็นอะไรต่อเป็นอะไรได้ นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าท่านบอก ให้ทำแล้วก็ทำถ้าทำตามก็มีผล ถ้านั้นบอกแล้วไม่ทำตามก็ไม่มีผลดูตัวอย่างพระเทวทัต แล้วสักวันหนึ่งข้างหน้าจะเอาเรื่องราวของพระเทวทัตมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ดูตัวอย่างอัครสาวกทั้งสองอัครสาวกทั้งสองฟังนิดเดียวเป็นอรหันต์ อัครสาวกก็ฟังไม่ช้านานเท่าไรนักก็ได้ฌานโลกี ได้ปัญญาสมาบัติแต่อาศัยจิตที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเลยกลายลงอเวจีไป เป็นนั้นว่าความดีหรือความชั่วไม่ใช่อยู่ที่คนสอน คนสอนจะสอนดีอย่างไหนก็ตามถ้าเราทำชั่วเราก็ดีไม่ได้ คนสอนจะเห็นแก่ตัวสักเพียงใดก็ตามทีตัวอย่างสัญชัยปริพาชก แต่ก็ไม่สามารถจะนำอากาสาวกผู้เป็นคนดีให้ตามไปได้ตอนที่สุดก็ไปอยู่กับองค์สมเด็จพระจอมไตรได้พระอรหันต์ นี่เป็นอันว่าความดีหรือความชั่วในอยู่ที่เราเอง เราฟังกันแล้วเราปฏิบัติกันหรือเปล่า นี่เป็นเครื่องคิด สำหรับการกำหนดจิตเพื่อความเป็นสมาธิก็สอนกันมาแล้วไม่ยาก รู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกรู้คำภาวนาว่าพุทโธไว้เป็นปกติเท่านี้พอ สำหรับการทรงอารมณ์ของเราให้เป็นสมาธิ วันนี้นี่ที่เราปฏิบัติสมาธิกันปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อตัดกิเลส นี่เราก็เรามาซ้อมใจกัน สมมติว่าเราไปพบกิเลสตัวสำคัญ กิเลสตัวนั้นได้แก่โทสะ เมื่อวันก่อนนี้ผมได้พูดถึงพราหมณ์ซึ่งหวงลูกศิษย์ ในเมื่อรู้สึกทำของหล่น ได้พลาดไป เธอก็เปล่งวาจาถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพุทโธธัมโมสังโฆเป็นต้น พราหมณ์หน้ามนเธอก็โกรธ แล้วด่าว่าอีหญิงถอย กล่าวพรรณนาคุณงามความดีของสมณะโลนไม่เลือกที่ ในที่สุดท่านพราหมณ์คนนี้ก็ไปจู่โจม ลุกรานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พราหมณ์คณะนี้ยังมีด้วยกันหลายคนผมจะนำมาเล่าให้ท่านฟังตามลำดับ ว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงโต้ตอบกับเขาว่ายังไง แต่วันนี้ผมไม่เอาเรื่องของพราหมณ์มาพูด เอาเรื่องที่ผมกระทบมาพูดให้ท่านฟัง ที่มาพูดนี่ไม่ใช่มาโอด สมมติว่าท่านโดนอย่างผมบ้างแต่ความจริงเนี่ยผมโดนมากระบงใส่พร้อมใส่มันก็ไม่หมด ไอ้เรื่องอารมณ์กระทบแบบนี้ ท่านฟังไปแล้วก็ลองคิดดูด้วย ว่าสมมติว่าท่านเองโดนเข้านะความรู้สึกของท่านจะเป็นยังไง ผมจำเดือนไม่ได้เพราะไม่ได้บันทึก ดูเหมือนว่าจะเป็นระยะตอนต้นปี เมื่อปีพ.ศ. 2517 ปีนั้นเราก็เริ่มจะทำพระอุโบสถ ก็ใช่แล้วครับต้นปี เพราะเวลาอากาศยังหนาวๆนิดๆเห็นจะเปลี่ยนเดือนกุมภาหรืออะไรมกราอะไรก็จำไม่ได้ อาจารย์วรณีสุนทรเวช กับคณะของท่านมาที่วัดนี้บ่อยๆ ในการมาวัดนี้ของท่านก็ถูกคณาจารย์เดิม โกรธเช่นเดียวกับสาวกของ ปริยของอิตาปริพาชกตพราหมณ์คนนั้นแหละ เป็นนั้นว่าเรื่องนี้ผมก็จะขอยกไว้ที่อาจารย์โกรธ ผมไม่เห็นเป็นเพียงท่านเล่ากันให้ฟัง นี่เรื่องมาชนกับผมเองบ้าง หรือว่าอาจารย์วรณีนี่ถวายที่ไว้แก่พระชุดหนึ่งที่คลองสามรังสิต จะเป็นหน้าที่กี่ไร่นี่ผมจำไม่ได้หน้าที่มาก แล้วก็กำลังจะสร้างพระอุโบสถ เอาช่างเขียนแปลนเสร็จเอาช่างแล้วก็ช่างไปแล้ววางผังขุดหลุม จะเทรากฐาน กำลังจะตอกเข็มแล้วก็มีความประสงค์จะวางศิลาฤกษ์ สำหรับวัดนี้อาจารย์วรณีนอกจากให้ที่แล้วให้การก่อสร้างทั้งหมดทนุบำรุงวัดนั้นทั้งหมด ที่หมดไปแล้วจำไม่ได้เนื้อที่เพราะว่าคิดว่าจะเกินกว่า100 ไร่ แล้วก็ยังจะให้เมื่อก่อสร้างแล้วก็ยังไม่พอยังจะให้เงินเป็นมูลนิธิสำหรับวันนั้นอีกสักประมาณ10 ล้านหรือ10 ล้านเศษผมจำไม่ได้ ก็10 ล้านนะ10 ล้านแน่ แต่ว่าจะเศษเท่าไรนี่ผมจำไม่ได้ นี่การจะวางศิลาฤกษ์ของท่าน ไม่ทราบว่าท่านมีความรู้สึกยังไง จะนิมนต์ผมไปในฐานะเป็นผู้วางศิลาฤกษ์ ในความจริงพระที่วัดนั้นก็เคยมาหาผม ท่านทำท่าเหมือนว่าจะเป็นบัณฑิต ตามที่ทราบมาว่าเป็นนิสิตเกษตร สำเร็จ ปริญญาจากเกษตร เวลาท่านมาหาท่านบอกว่าท่านต้องการอภิญญา แต่ผมเองเรื่องอภิญญาสมาบัติเนี่ยใครจะมายุ่งกับผมผมไม่เอาด้วย ผมไม่ได้เห็นชอบด้วย ผมก็คุยท่านฟังว่าท่านต้องการอภิญญาก็ปฏิบัติตามนั้นตามแบบฉบับ คือแบบปกติ ท่านทำท่าเหมือนว่าจะเลื่อมใส แต่คนอย่างผมนี่ใครจะเลื่อมใสหรือไม่เลื่อมใสผมก็ไม่สนใจ ถามมาผมก็บอกไป เป็นอันว่ามาถึงเวลาที่จะวางศิลาฤกษ์ ผมก็ไม่ทราบเหตุมาก่อน และไม่ได้ทราบทีหลังเขาบอกว่ามีข่าวไปที่นั่น ว่าผมกับเจ้ากรมสื่อสารทหารอากาศคือเวลานั้นได้แก่พลอากาศตรีหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ เวลานี้ท่านเป็นพลอากาศโทเป็นเจ้ากรมสื่อสารทหาร จะยกกำลังไปยึดวัดเอามาเป็นวัดของตนนี่ต้องคิด ข่าวนี้ต้องคิด ทำเหมือนกับว่ามันทำง่ายๆเจ้าของเขาก็มีไอ้ที่ดินเขาก็มีโฉนดพระก็มีปกครองผมจะย่องไปยึดวัดของเขานี่ข่าวล่วงหน้าไปก่อนถ้าไม่ทราบว่าข่าวไปจากไหน แต่เนื้อแท้จริงๆท่านจะภาพนิมนต์ไปวางศิลาฤกษ์เรื่องนี้สนุกคุณ พวกคุณฟังกันแล้วก็ทำกำลังใจให้ดีนะ ลองคิดว่าถ้าถูกเขาแบบนั้นบ้างคุณจะวางใจแบบไหน นี่ไม่ใช่พราหมณ์หวงลูกศิษย์เฉยๆเป็นพราหมณ์หวงสมบัติด้วย เมื่อเวลาไปถึงตอนเช้า ผมก็แปลกใจที่มีนิสิตนักศึกษาของเกษตรเป็นกลุ่มใหญ่ยืนอยู่หน้าทาง มีวิทยุติดต่อกัน ผมน่ะอยู่ไกลฟังไม่รู้เรื่องผมก็เดินเรื่อยเข้าไปตามเรื่องมีคนนำแต่ที่คนที่อยู่ใกล้ๆกับนิสิตนักศึกษาผู้เกษตรเข้ามาไล่ฟัง ว่าผมกับเจ้ากรมสื่อสารทหาร กับคณะเดินลงไปเข้าเขต ทางวิทยุถามกันไปว่าเวลานี้พระมหาวีระมาแล้วจะอนุญาตให้ยอมให้เข้าหรือไม่ยอมให้เข้าแต่ความจริงผมไม่รู้เรื่องกับเขาเลยเขายอมหรือไม่ยอมก็ไม่ มันเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้ แต่ว่า คงได้รับคำตอบมาจากทางโน้นบอกว่ายอมให้เข้า เมื่อยอมให้เข้าไปแล้วยอมหรือไม่ยอมก็ไม่มีใครก็มาห้ามผม ผมก็เดินไปตามคนเขานำ เมื่อเข้าไปถึงข้างในแล้วก็มีอาการแปลก แต่ผมก็มองดูเฉยๆ เหมือนกับว่าไม่มีใครเขาสนใจเจ้าภาพเองเนี่ยให้เงินตั้ง10 ล้านเป็นมูลนิธิ และบริจาคที่เป็นบริจาคที่นับราคาหลายล้าน และให้เงินอีกหลายล้านในการก่อสร้างกำลังจะตอกเข็ม ทั้งพระทั้งเจ้าหน้าที่ในนั้นก็ไม่ได้สนใจนี่ผมก็แปลก ไปเกือบจะหาที่นั่งกันไม่ได้เวลานั้นเจ้าคุณวัดปากน้ำภาษีเจริญปัจจุบัน เจ้าคุณเจ้าวาด แล้วพระที่นั่นก็มาจากวัดปากน้ำภาษีเจริญ แล้วท่านเป็นเจ้าวาดด้วยกำลังเป็นเจ้าหน้าตรวจการภาควัดภาษีเจริญด้วย เป็นเจ้าหน้าตรวจการภาค3แล้วก็ตอนที่ผมไปเห็นจะย้ายไปอยู่ภาค15แล้ว ถ้ามานั่งสวดมนต์อันดับแรกที่พวกเราเข้าไปกันก็เกือบจะหาที่นั่งไม่ได้เป็นอันดับแรก ในระยะต่อมา ท่านเยคุณท่านก็บอกนิมนต์ท่านมหานิมนต์นั่งที่นี่ที่เขารับมาสวดมนต์ด้วยกัน ท่านก็ขยับที่ให้ในฐานะที่ผมอาวุโสมากกว่าท่าน ผมก็เรียนกับท่านว่าเขาไม่ได้นิมนต์ผมมาสวดมนต์เขาไม่จำเป็นหรอกครับ ผมก็นั่งตามที่ที่เขาจัดให้ ต่อจากนั้นไปเรื่องมันก็เกิดโอละพ่อกันขึ้น เป็นนั้นว่าพระที่เจ้าภาพยกที่ให้ ตั้งท่าพิเศษ เมื่อว่าขอให้มาทำเงื่อนไขกันก่อนอันดับแรกเขาเชิญพวกเดียวกันมาประชุมต่อหน้าเจ้าคุณ แล้วก็เธอเชิญท่านเจ้าภาพท่านเจ้าของที่ผู้ให้เงินกันในการก่อสร้างนับล้าน แล้วก็จะให้เงินเป็นมูลนิธิอีก10 ล้าน เพื่ออาจารย์วรณีสุนทรเวช เข้าไปร่วมประชุมกันต่อหน้าแขกทั้งหมดอันดับแรก ก็ยื่นเงื่อนไขว่าอัน ขอให้พระองค์นี้ได้เป็นเจ้าวาดวัดนี้ พูดกับท่านเจ้าคุณใหญ่หรืออาจารย์วรณีสุนทรเวช ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะ สำนักนี้เขาสอนพระกรรมฐานกันนี่ทำไมอยากเป็นเจ้าวาด เป็นหรือไม่เป็นมันก็เป็นอยู่แล้ว อาจารย์วรณีสุนทรเวชก็บอกไม่เป็นไรถ้าท่านต้องการเป็นเจ้าวาดก็เสร็จแล้วแต่คุณใหญ่ ในองค์หนึ่งบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้อง เมื่อตกลงแล้วก็ต้องให้อาตมาเป็นรองเจ้าวาด นี่ยื่นเงื่อนไขกันแปลกๆความจริงอาการอย่างนี้พระในพระพุทธศาสนาเขาไม่ทำกัน ผมก็นั่งดูอาจารย์วรณีสุนทรเวชท่านก็ไม่คัดค้านบอกก็ตามใจ วัดนี้ฉันถวายพระพุทธศาสนา ก็สุดแล้วแต่ท่านเจ้าคุณใหญ่ ถ้าหากว่าผมฟังไม่ผิดนะผมนั่งไกล แล้วต่อไปก็มีการวางเงื่อนไขอีกว่าการวางศิลาฤกษ์วันนี้ต้องไม่ใช่มหาวีระวาง ขอให้ท่านเจ้าคุณใหญ่วางศิลาฤกษ์ ตอนนี้รู้สึกว่าคณะของท่านเจ้าภาพจะหน้าไม่ดี แต่ผมก็บอกไปบอกเรื่องการวางศิลาฤกษ์ไม่สำคัญมาวันนี้ท่านเจ้าภาพนิมนต์มา แต่ได้ว่าถ้าไม่ให้วางก็ไม่เป็นไรหรอกผมก็ไม่อยากวาง ไอ้วางศิลาฤกษ์เอาหินไปวางผมไม่เห็นมันมีอะไร แต่ว่าขณะนั้นคนที่ฟังกันเขารู้สึกว่าเขาสงสารผมแต่ผมไม่เคยสงสารตัวผมเองเลย เพราะว่าไอ้เรื่องทั้งหลายเหล่านี้พ้นโดนมันหนักกว่านั้น แต่เป็นที่น่าแปลกใจว่าท่านเจริญพระกรรมฐานกันยังไง ทำไมถึงแบกกิเลสต้องการลาภต้องการยศกัน นี่ผมนั่งปลงธรรมสังเวชของผมคนเดียว แต่ว่าคนอื่นนั่นนะเขาสงสารผม เขาคงจะสงสารในฐานะที่ผมนี่ถูกนิมนต์ไปให้วางศิลาฤกษ์ แต่ว่าทางวัดนั้นไม่ต้องการให้ผมวางศิลาฤกษ์ แต่ไอ้คนอื่นเนี่ยเขาสงสารผมผมกลับไปสงสารพระที่วัดนั้นและท่านเจ้าคุณวัด เจ้าวาดวัดภาษีวัดปากน้ำภาษีเจริญ ว่าท่านในฐานะเป็นผู้ใหญ่ท่านคงจะอายมาก แล้วผมก็ไปสงสารเจ้าภาพ ว่าเจ้าภาพทุ่มเทเนื้อที่ไป มันผมเข้าใจว่าถึง100 ไร่นะครับ ผมจำไม่ได้เนื้อที่มากจริงๆแล้วทุ่มเทเงินก่อสร้างเข้าไปเป็นล้านแล้วที่วัดนั้น แต่ได้ว่าพระที่ให้ไป อยู่ที่นั่น กลับเป็นฝ่ายยื่นโนติสเอาอย่างนั้นอย่างนี้ พอท่านบอกว่าถ้าวัดนี้ต้องยอมให้องค์นั้นเป็นเจ้าวาด แล้วต้องยอมให้องค์นี้เป็นรองเจ้าวาดอันนี้ผมอายชาวบ้านเขาเกือบตาย เพราะว่าชาวบ้านที่นั่งอยู่ที่นั่นนับร้อย ผมรู้สึกอายจริงๆครับ ไม่ได้อายชาวบ้านเขาในฐานะที่ผมไม่ได้วางศิลาฤกษ์อันนี้ไม่เกี่ยวผมไม่มีความรู้สึก อายเขาไม่คิดเลยว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็อายแทนท่านเจ้าคุณใหญ่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ที่ลูกศิษย์ของท่านสามารถยื่นโนติสกับท่านแบบนั้น และก็อายแทนท่านเจ้าภาพผู้บริจาคทรัพย์ ว่าท่านบริจาคทรัพย์เนื้อที่มากราคานับล้านแล้วก็บริจาคทรัพย์ในการก่อสร้างไปแล้วนับล้าน กำลังจะสร้างพระอุโบสถอีกราคานับล้านนายช่างก็วางผังแล้วกำลังจะตอกเข็ม มาเกิดยุ่งกันตอนนี้แม้แต่ข้าวพวกเราก็เกือบจะไม่มีกินกัน นี่สมมติว่าเป็นกำลังใจของท่านถ้าไปโดนเขาแบบนี้ ท่านจะนึกโกรธใครสักคนไหม นี่เอาเรื่องจริงๆกันมาพูดนะท่านนั้นหลายที่กำลังศึกษาอยู่เวลานี้ก็เหมือนกัน ต้องเตรียมตัวเตรียมใจในอาการอย่างนี้ไว้ด้วย อาการที่เราถูกเชิญไปในที่ต่างๆแล้วต้องระมัดระวังไว้ ว่าดีไม่ดีงานที่เขามอบหมายให้เราเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นประเภทผมแต่ผมโดนมาซะเยอะมันช้ำ โดนมาจนหนังชา ชาจนถึงที่สุด จนเวลานี้ไม่ชาแล้วมันหมดความรู้สึก เมื่ออาการอย่างนี้ปรากฏผมก็สงสาร แทนที่ผมจะอายเนี่ยผมไม่อายใครเลย ท่านรู้สึกไหมว่าผมหน้าด้านมาก ใจของผมเวลานั้นมันสบายๆทุกคนไม่มีความรู้สึกอะไร แต่กลับไปสงสารคนอื่นคนอื่นเขาสงสารผม คงจะสงสารในฐานะว่าเสียหน้าที่เขาไม่ยอมให้วางศิลาฤกษ์ แต่ท่านเจ้าภาพก็พยายามในท่านสุดท้ายก็ให้มาเอาไปพรมน้ำมนต์แล้วก็โปรยเขาตอกดอกไม้ ผมสงสารท่านเจ้าภาพแล้วก็ไปสงสารพระชุดนั้นสงสารท่านเจ้าคุณใหญ่วัดปากน้ำภาษีเจริญ มามองดูหน้าท่านแล้วรู้สึกว่าท่านสลดมากเพราะท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านคาดไม่ถึงว่าลูกศิษย์ของท่านจะทำอย่างนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าท่านจะมีความรู้สึกอย่างผมหรือไม่เนี่ยผมไม่ทราบนี่ผมคิดเอาเอง แล้วผลงานต่อไป ที่มันจะเกิดขึ้นกับพระประเภทนั้น นั่นก็คือเจ้าภาพจะทำการสร้างโบสถ์ราคาเป็นล้านช่างก็ไปแล้วเข้มขึมไปแล้วเสร็จ งานสร้างโบสถ์หลังนั้นถูกงด คือไม่มีการสร้างต่อไป เจ้าภาพท่านตัดสินใจว่าส่วนใดที่เสียเสียแล้วเสียไป แต่ของใหม่ไม่ให้ก็คือบอกเลิกการก่อสร้างพระอุโบสถกับช่าง และในการต่อมาทราบว่า เงินมูลนิธิ10 ล้านที่ท่านจะให้ ท่านก็ถอนใจไม่ยอมให้เสียเลย เอาเงินจำนวนนี้ไปก่อสร้างถาวรวัตถุใหม่ที่อื่นคือเป็นศาลาการเปรียญที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ กับวัดอะไรอีกวัดหนึ่งที่เจ้าคุณวิเชียรไปเป็นเจ้าอาวาส เป็นอันว่าพระคณะนั้นที่มีความมุ่งมา่อยากจะได้ทรัพย์สินประมาณทั้ง10 ล้านบาทเป็นมูลนิธิ ก็ไม่ได้ แต่ก่อนที่ไม่ได้นั้นมันมีอย่างนี้อีก คือท่านเจ้าภาพมาบอกให้ผมฟังบอกว่า พระวัดนั้นนั่นแหละ ที่เป็นวัดของท่านสร้างให้เมื่อท่านถอน เมื่อท่าน เรียกว่าในระยะแรกที่เป็นการตกลงว่าใครต้องเป็นเจ้าวาดกันมาแล้วหลังจากนั้นงานเสร็จผ่านไป ก็จะมาขออนุญาตเป็นเงินที่เขาฝากไว้ที่ธนาคารใดธนาคารหนึ่ง จะขอย้ายจากธนาคารนี้ไปธนาคารโน้นอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมจึงต้องการแบบนั้นมาทราบจากเจ้าหน้าที่ธนาคารคนหนึ่งบอกว่า ถ้าย้ายเงินจากธนาคารนี้ไปธนาคารโน้นมันได้อะไรค่าคอมมิชชั่นค่ารางวัลอะไรก็ไม่ทราบ มันได้เงินเป็นกรณีพิเศษ ก็อย่างนั้น ผมก็ไม่รู้เป็นอันว่าเงิน10 ล้านท่านเจ้าภาพก็ไม่ให้ ในการก่อสร้างต่อไปท่านเจ้าภาพท่านก็ไม่สร้าง และเจ้าภาพก็ตัดญาติขาดมิตรกับพระคณะนั้นทั้งหมด ส่วนที่เสียไปแล้วกี่ล้านบอกให้ผ่านไปแต่เรื่องใหม่ไม่มี นี่เรื่องอย่างนี้นี่เราพูดกันถึงเรื่องของโทสะ ผมคิดว่าถ้าท่านนั้นหลายไปโดนเข้าแบบผม ดีไม่ดีท่านจะมานึกคิดว่าโอ้นี่เขานิมนต์เรามาในการวางศิลาฤกษ์ ถ้าเราไม่มาเราก็จะอาย แล้วก็จะเสียกำลังใจดีไม่ดีจะไปโกรธเขา ถ้าอาการอย่างนั้นปรากฏแล้วก็ทำใจซะสบาย แล้วก็จงเตรียมตัวเตรียมใจไว้ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป ว่าอาการอย่างที่ผมพูดมานี่แล้วก็อีกแบบอีกหลายอย่าง ท่านทั้งหลายที่ยังมีชีวิตจะต้องผ่านไปอีกมากจะต้องประสบพบเห็น และอาจจะได้กับตัวเองของท่าน ถ้าอาการอย่างนั้นมันปรากฏถ้ามีใครเข้ามานิมนต์ไปก็ดี เชิญไปในกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี ขอให้ไปตามหน้าที่ของพระทำใจให้สบายสบาย คิดว่างานนี้เขาให้เราทำเราก็ทำถ้าไปแล้วเขาไม่ให้เราทำเราก็ไม่ทำอย่าทำกำลังใจให้มันเสียอย่าไปโกรธคนนั้นอย่าไปคิดว่าคนนี้ ถ้าไปโดนอาการอย่างนั้นขึ้นก็อย่าไปคิดว่าเขาหักหน้าเรา ความจริงหน้าเราใครหักไม่ได้ หักไม่ลงหรอก มันแข็งมีกระดูก เราก็ควรจะปรารภพระธรรมขององค์พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าโลกนี้มันไม่เที่ยง คนก็ไม่เที่ยง วัตถุก็ไม่เที่ยงอารมณ์ก็ไม่เที่ยง ถ้าอาการอย่างนั้นเกิดขึ้นกับเราเราก็ควรจะเกิดสังเวชใจสงสารเขา ว่าเขาผู้นั้นไม่น่าจะเสียสัจจะ เขาผู้นั้นไม่น่าจะทิ้งจริยาของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เพราะการอยากเป็นเจ้าวาดการอยากเป็นรองเจ้าวาดนี่มันเป็นเรื่องของความโลภในยศ มันไม่ใช่ของดีแล้วอีกประการหนึ่ง การไปยืนหยัดให้บังคับให้การสร้างพระอุโบสถเป็นไปไม่ได้นี่เป็นการทำลายทรัพย์สินของพระพุทธเจ้า ทำลายศรัทธาเราควรจะสงสารเขาว่าเขาทำตัวผิดไม่ใช่สงสารเรา แล้วก็ควรจะสงสารท่านเจ้าของทรัพย์ว่าพระถมถีไป กรรมอะไรของท่านหนอที่ไปเจอเอาพระจังไรแบบนี้เข้า นี่เป็นว่าทำให้ใจท่านเศร้าหมองแต่ต่อมาผมก็พยายามประโลมให้ใจท่านสบาย แม่ควรจะสงสารท่านผู้ใหญ่ท่านที่เป็นผู้ปกครอง ที่ลูกศิษย์ของท่านหักหน้าท่านไม่ใช่หักหน้าเรา ทำเอาท่านเสียกำลังใจจนเห็นชัด นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระโยคาวจรทั้งหลาย ตอนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรเล่าเรื่องความโกรธผมเรื่องเอาเรื่องของความโกรธมาพูด ว่าพระพุทธเจ้าถูกพราหมณ์ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่โกรธ แต่ความจริงผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าวันนั้นไม่ทราบว่ากำลังใจมันเป็นยังไงมันเฉยๆปกติ ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลย เมื่อเขาค้านผมก็ดีใจบอกไม่ต้องทำงาน ไอ้ตอนที่เขาไปยื้อแย่งตำแหน่งเจ้าวาดรองเจ้าวาดกันนี่สิผมอายแทนเหลือเกินในฐานะที่เป็นพระเหมือนกัน และก็สงสารเจ้าภาพท่านว่าท่านลงทุนขนาดนั้นยังไม่มีคนรักท่านมีคนทำลายท่าน สงสารท่านเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญในฐานะที่เป็นเจ้าวาดด้วยเป็นพระราชาคณะด้วยเป็นเจ้าหน้าตัวการภาคด้วย แต่ลูกศิษย์ของท่านไปทำอย่างนั้นน่าสงสารมาก และต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงพยายามรักษากำลังใจเตรียมตัวเตรียมใจไว้อย่างนี้ ว่าถูกใครเขาขัดคอขัดใจที่ไม่ประกอบด้วยเหตุผล ก็ยังทำอย่าทำ กำลังใจของตนให้มันขึ้นขึ้นลงลงวางใจไปอุเบกขา ที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณจิตใจของท่านจะมีความสุข เพราะถ้าเราโกรธใจมันทุกข์ใจมันเร่าร้อนถ้าเราไม่โกรธใจสบาย เวลานี้มองดูเวลาก็เลยไปแล้วตอนนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น พยายามรักษากำลังสมาธิและวิปัสสนาญาณตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงการที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี